สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวยๆสิ สวยๆ <laughs> ตอนนี้อยู่ไหนลูก ตอนนี้มาทำอะไรคะ พี่ณดามาทำอะไรลูก ฮะ พี่ณดามาทำอะไรคะ ตอนนี้กำลังงงกับลูกหมาอยู่นะครับ หนูดาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆก่อนค่ะ น้อง สวัสดีค่ะ ชอบไหม ตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้อยู่อะไร
จาน่าคาเฟ่
จาน่าคาเฟ่พูดหน่อยจาน่าคาเฟ่
น่าคาเฟ่
<laughs> ไม่ใช่ราดหน้าคาเฟ่อะจาน่าคาเฟ่ เรามาทำอะไรกันคะ เราจะมาดูอะไรกันลูก ดูอะไร เราจะมาดูอะไร ดูกวาง ที่จาน่าคาเฟ่มีกวางด้วยไหม มีไหมคะ เอ้ยมีกวางหมานั้นสวยไหมโอ้ยหมาสวยมาก ดูบรรยากาศ ใหญ่โตมาก กว้างมาก อันนี้แค่รอบนอก เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูข้างใน นี่ให้ดูบรรยากาศข้างนอกก่อน กว้างมาก เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร
เสียงน้องลูดขาลง
<laughs> ไปดูกวางกัน ไม่ดูกวาง เอ้า มาจะดูกวางไม่ใช่เหรอลูก ไม่ไปดูข้างในก่อนเหรอ ไปดูข้างในกัน ยื่นมือมา ไปดูข้างในกัน มา ขอมือหน่อยค่ะ คนสวย ไปดูข้างใน ไป บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปดูข้างในก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายกล้องค่ะ
บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายคุณพ่อ
หน้ารถไปกระแทกอะไร
กลัวไหมคะ กลัวไหม กลัวไหม ไม่กลัวเหรอ พี่ดาไม่กลัวเหรอ ดูนู่นดูพี่นาขี่แต่หมา พี่ณดานี่ขี่แต่หมา พี่ณดากลัวเหรอ แล้วทำไมน้องนุ้ไม่กลัวลูก น้องนุ้ชอบไหม น้องนุ้ชอบไหม น้องนุ้ชอบไหมคะ ชอบ ลงยัง ลงยัง พอยัง พอไหมคะ เราไม่มา มาไหมพี่นะมาไหม มาไหม มาไหมมาไหม เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่นามาแล้ว พี่นามาแล้ว ไม่มา พี่น่ากลัว ทำไมน้องนุไม่กลัวลูก พอยังลูก ที่นี่ที่ไหน ที่นี่มีแกะไหม มีแกะไหมลูก ไปดูยัง อยากขี่หมา ว้ายพี่น้าโปโป้เอาลงเลย โอ้ ไปเถอะไปดูแกะกันปะ โนะไปดูแกะกันปะ ไปดูแกะกัน ครับตอนนี้ก็มาให้อาหารปลา ยังอยู่ที่เดิมครับ ชื่อร้านอะไรลูก ชื่อร้านอะไรคะ
จาน่าคาเฟ่
จะมาให้อาหารปลาเอาไม่เอาไม่ใส่ถุงมือ ไม่ใส่ถุงมือมันก็เลอะนะลูก นะครับปลาเยอะมากปลาเยอะไหม
ไม่ใช่ใช่อย่าทอด
พี่น้าไปไหนคะ พี่น้าจะไปไหนคะ ไปไหนคะ
ให้หายกวาง
โอเคไปให้อาหารกวางเดี๋ยว จุดต่อไปคือเราจะไปให้อาหารกวางกันตรงนู้น โอเค
กวางไหน
ติ้งติ้ง ดูพื้นที่ครับพื้นที่ระหว่างเดินมาจากบ่อปลา น้องณุดาสู้ๆไหม สองนิ้วก่อนลูกสู้ๆ พี่นะ ไม่กลัวเหรอคะ เราจะทำอะไรกัน เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรคะ
เสียงไก่
เสียงไก่ร้องไง
แง่
กวางร้องไงกวางมาแล้วนั่นไงเสียงกวางได้ยินเสียงกวางไหมคะ ได้ยินเสียงกวางไหมลูก กวางมาแล้ว มาเร็วเดินมาเร็ว เดินมาเร็วเดินมาเร็ว
โอ้ยไก่ร้องใหญ่เลย
เดินมาเร็วเดินมาเร็ว
กวาง
เดินมาเร็วหยุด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 ก่อนเดี๋ยวคุณแม่ทำให้เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ เดี๋ยวคุณแม่จะป้อนโชว์ก่อนนะลูก เดี๋ยวลองดูก่อนว่าหนูจะป้อนกันได้ไหม
ป้อนยังไง
นั่นแหละสิ
เขาต้องเท
เขาต้องใส่ในนี้เหรอหรือว่าใส่ในมือแล้วให้เขากิน ตัวลองใส่ในมือก่อนไหม
ไปกัดนิ้วแม่มัน
มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ตัวต้องเทใส่ในมือก่อน นะนั่นละใส่ในมือก่อนใส่ในมือก่อน น้ำยาใหญ่เยอะๆเอาตัวเล็กก่อนไหมตัวไหนที่มาตอนแรกอะ
เฮ้ยกลัว
แบมือเลย
ตัวมันจะกัดนิ้วไม่เอา
ไม่กัดหรอก อีแม่กลัว อ่ะดูอ่ะลองดูเขากินลองดูเขากินเขาเลียกินเหมือนหมาเนี่ยเห็นนะ
เนี่ยไม่กินได้ยังไง กัดอยู่นี่
คุณแม่กลัว กลัวไหม กลัวไหมคะอ้าวสองสาวตะลึงเลย ไหวไหมลูกสู้ไหม
ไม่สู้อ่ะ
สู้ไหมคะ สู้สู้
แล้วเขาจะกินกันยังไงวะ
ก็นั่นน่ะดิ เขาก็กินกันอย่างนี้แหละมั้ง เขาก็กินกันอย่างนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อลองบ้าง ดูซิจะกัดมือคุณพ่อไหม นะคุณพ่อใส่ถุงมือก่อน
อุ้ย
เนี่ยเขารู้ด้วยนะว่าใครจะให้เห็นไหม เขารู้ด้วย
โอ้ย
อ๋อ
เละเละลูกเละ
คงเขาก็คงฝึกมาแล้วมั้ง แน่ฟันเขาเหมือนฟันคนเขาไม่มีเขี้ยว เขาเลยให้กันได้เนี่ยเห็นไหม แน่ให้เขากัดไปเลย เห็นไหม
กลัวไหม
กลัวไหมคะ
ไม่กลัว
อ่ะดูนะเนี่ยเขาก็เหมือนหมาแหละเออเนี่ยนะนะ ตุ๊ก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 นะ
น่าสงสารอ่ะ
เออหมดแล้ว หมดยังหมดแล้วอ่ะคุณแม่ลอง เขาไม่มีเขี้ยวเขาเป็นฟันเหมือนคน <laughs> ดูหน้าคุณแม่ <laughs> เขาไม่มีเขี้ยวเออนั่นน่ะเหมือนเราให้อาหารหมาแหละนั่นน่ะเออเหมือนไหม ดูหน้าดูหน้า ดูหน้าแม่ดูหน้าแม่
กลัว
เหมือนไหม
วันนี้ไม่ได้กินเลยเดี๋ยวใจเย็นๆ
พี่นัทสู้ไหมคะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดน ปลาดุก
สู้ไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
ออกมาออกมาออกมาเออออกมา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  นั่นแหละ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 โอ้ยนี่มันนิ้ว โอเค
ลูกลูกค่ะลูกนิ้วค่ะเนี่ยโอ้ยลูกเจ็บจมูกเลยลูกขอโทษ
เห็นไหม เห็นไหมถูก ถ้าเอานั้นไปเขาก็ต้องกัดเลยดิ เขากัดขอบเดี๋ยวเขาก็เจ็บฟันไง นั่นแหละ
โหสองมือละกู
ทวินโทโบคุณแม่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
วิวจักรจี
ชอบไหมคะ กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวให้อาหารไหมให้ไหม
ไม่
ให้ไหมคะ
กล้าเปล่า
กล้าไหม สู้ๆก่อนไหนทำมือสู้ๆก่อน สู้ๆ
ถ้าตัวเล็กมาก
โอเคยังสงสารไหม สงสาร
ใจเย็นๆเลย
เขาอยู่ในกรงอะเนาะสงสารไหมคะ ไปซื้อให้อีกไหม อ่ะขอตังค์หน่อย <laughs> พี่นายอยากให้ไหม คุณพ่อว่ายังไม่ได้หรอกพี่นายยังเด็กอยู่ลูก เดี๋ยวเขาจะงับไปทั้งมือ กลัวไหมอ่ะเขางับไปทั้งมือ
ไปแล้วทะเลาะกันแล้ว
เอ้าทำไมเขาถึงทะเลาะกันอ่ะ เอาไว้นี่ไหมกล่องอ่ะ
ฮะ
เอากล่องไว้นี่แหละ อุ้ยน้องน้องน้องปีนแล้วน้องปีนแล้ว น้องปีนแล้วน้องปีนแล้วน้องไม่กลัวเหรอ
เราให้อาหารเขาหกเต็มข้างนอกเลย
ไม่เป็นไรหรอกมันก็หกอยู่แล้วก็เห็นหกเต็มไปหมดเลยเนี่ย ดูนะ โอ้อยากให้ <laughs> อยากให้เครื่องเข้าไป เอาเครื่องเข้าไปเดี๋ยวคุณพ่อเอามาให้ โอเคอ่ะเครื่องเข้าไป
โอ้ย
โอเคเครื่องไป
ตัวโตกินเยอะให้ตัวเล็กมั่งมาตัวเล็กมานี่ลงมา
ฮึบ เอาไหมเอาไหม พี่น้าขึ้นไหม
เล็กมานี่ตัวเล็กตัวเล็กมานี่ มา
ขึ้นแล้วก็ เอาเครื่องไปอยากให้อยากให้จัดอยากให้จัด อยากให้ด้วยพี่น้าให้ด้วยพี่น้าให้ด้วยพี่น้าให้ด้วยอึ๊บ
ไปพี่น้องนู้น้องนู้
เครื่องไปเครื่องไป ฮึบ สงสารไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
นั่นไงคะอยู่ตรงนั้นแหละ
ถุงมือหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว ไม่ได้หรอกตัวยังเล็กไป เดี๋ยวดูดมือเข้าไป
โอ้โห
นี่ ไงไง ไง
เรากินเยอะนะเรารู้เปล่าให้ตัวนู้นมั่งให้ตัวเล็กมั่ง
เดี๋ยวคุณพ่อเอาให้ เดี๋ยวคุณพ่อเอาให้
เอาตัวเล็ก
อยากโยนอ่ะโยนอ่ะ
อย่าลองอ่ะ
นี่ ไปไม่ได้ไปไม่ได้นี่ไงนี่ไง นี่ไงคะ
อย่าลองอ่ะ
อยากลง ลงไปตรงไหน
ฉันไปตรงนี้
มันแฉะค่ะมันแฉะเห็นไหม
อย่าลอง
โอ๊ย
อยากลงแล้วโอเคค่ะไปอยากลงไปดูไก่ไปดูไก่ หลังจากให้อาหารกวางแล้วก็มาวิ่ง ขึ้นนี่ตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะขี่ตัวอะไรอยู่
ขี่หมา
หมาน่ารักไหม น่ารักไปวิ่งได้เร็ว น้องขี่หมาสีอะไร สีอะไรคะ หมาสีอะไรคะ <laughs> หมาสีอะไร หมาสีดำเก่งมากค่ะ ฝนจะตกแล้วกลัวไหม วันนี้โชคดีมากอากาศเย็นสบายครึ้มฟ้าครึ้มฝนในช่วงบ่ายโมง เด็กๆก็เลยได้เล่นในพื้นที่ที่กว้างมากกว้างมากครับกว้างจริงๆกว้างมาก กว้างมากสวยมาก เด็กๆอยู่แต่ในบ้านฉลอง คลายล็อกโควิด นู่นไปนู่นเลยเหรอพี่นะ ไปแล้วนะคุณพ่อกลับแล้วนะ ไปนะบ๊ายบาย อยู่ที่นี่กันนะ บ๊ายบาย โอเค <laughs> คุณแม่ไปแล้วฮะ อยู่กันสองคนได้เหรอ อยู่กันสองคนได้เหรอลูก ไปเร็วกลับบ้าน